ครับผม สำหรับคนที่จะซื้อต้นไม้ไปปลูกเองนะครับ แล้วก็จัดสวนเองนะครับ ข้อที่คุณจะต้องรู้เนี่ย อี พี ที่สามนะครับ ก็คือนะครับ ลักษณะการเจริญเติบโตแบบแตกพุ่มของต้นไม้นะครับ ทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเวลาคุณซื้อต้นไม้นะครับ ไปปลูกที่บ้านเองนะครับ คุณก็จะมีวัตถุประสงค์ในการปลูกใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าคุณปลูกต้องการจะให้ร่มเงาแบบ อยากจะปลูกและให้ร่มเงาแล้ว ตั้งโต๊ะเก้าอี้เพื่อจะอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ คุณก็จะต้องเลือกต้นไม้ที่เจริญเติบโตแบบแตกทรงพุ่มออกด้านข้างนะครับ ตัวอย่างเช่น พวกนี้ก็จะมีพวกต้นอ่าอย่างเช่นต้นเสี้ยวนะครับ หรือต้นชงโคนะทรงพุ่มเขาจะแตกด้านข้างนะครับ อ่าถ้าเป็นต้นไม้ที่คุณต้องการปลูกที่จะบังแสงแดดที่ส่องมาด้านข้าง หรืออ่าพื้นที่ไม่กว้างมากนะครับ แล้วก็เหลือเนื้อที่ไม่มากนะครับ แล้วก็อาคารคุณเป็นสองชั้นนะครับ คุณก็จะต้องเลือกนะครับ ต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นไปด้านบน แต่ออกด้านข้างน้อยนะครับ อย่างเช่นต้น silver oak นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าต้นทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับทรงพุ่มทรงกระบอกก็คือเขาจะเจริญเติบโตนะครับ สูงขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่เขาจะออกข้างเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นนะครับในการเลือกซื้อต้นไม้ที่เราจะนำไปปลูกที่บ้านเรานะครับ เราต้องดูว่าเราต้องการที่จะนำต้นไม้ชนิดนั้นไปปลูกใช้ประโยชน์แบบไหนนะครับถ้าหากคุณต้องการจะปลูกบังแสงแดดที่จะส่องมาทางทิศตะวันตกยามบ่ายนะครับ คุณก็จะต้องใช้ต้นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกสูงขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะกันแสงแดดที่จะส่องเข้ายัง หลังบ้านคุณหรือหน้าต่างบ้านคุณชั้นสองนะครับ เพื่อลดความร้อนลงนะครับ แต่ถ้าบ้านคุณเป็นพื้นที่กว้าง หรือร้านอาหารรีสอร์ทคุณเป็นพื้นที่กว้างเป็นลานนะครับ คุณต้องการร่มเงาของต้นไม้สำหรับให้คนไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หรือจอดรถอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็จะต้องเลือกต้นไม้ที่มีทรงพุ่มแผ่ออกด้านข้างนะครับ อย่างเช่นต้นหูกระจงเนี่ยถ้ามีพื้นที่กว้างๆเป็นลานนะครับ เราสามารถที่จะปลูกก็ได้ เพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตทรงพุ่มเขาจะแผ่ออกด้านข้างให้ร่มเงาได้ดีนะครับ หรือถ้ายกตัวอย่างด้านข้างผมนะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าต้นอโศกน้ำอโศกเอ่ออโศกสปันนะครับอโศกสปันทรงพุ่มเขาก็จะออกด้านข้างเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะ นำโต๊ะเก้าอี้มาตั้งอยู่ด้านล่างนั่งนะครับ เพื่อได้ร่มเงานะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะใช้ประโยชน์ของเขาได้ แต่ถ้าคุณนะครับไปซื้อต้นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอก อย่างเช่นบุญนาคนี่ก็ทรงกระบอกเหมือนกันนะครับ หรือ silver oak นะครับ ถ้าคุณเอามาปลูก คุณนะครับจะไม่ได้ร่มเงาที่จะไปนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าพุ่มเขาจะออกด้านข้างไม่มากนะครับ นะทรงพุ่มของเขาคือเขาต้องการ ปลูกเพื่อบังแสงแดดที่จะส่องมายังตัวอาคารนะครับ ทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับ ดังนั้นในการเลือกที่จะปลูกต้นไม้คุณจะต้องรู้นะครับว่าลักษณะนิสัยของต้นไม้ชนิดนั้นออกข้างหรือขึ้นด้านบนนะครับ คุณก็จะใช้ประโยชน์จากเขาได้คุ้มค่านะครับ ในการซื้อต้นไม้มาปลูกนะครับจำไว้นะครับ